แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ เออมอีเพื่อนชาวกินอมเบทุกคนเนาะวันนี้นะครับก็มาพบกับคลิป patch นี้ปั้นอะไรดีกันหลังจากที่ในคลิป patch ก่อนผมไม่ได้ทำไว้เนาะเพราะว่าใน meta ก่อนมันไม่ได้อัปเดตอะไรเยอะนะ แต่ในอัปเดตนี้ก็คือมีอัปเดตมาเยอะมากนะผมดังนั้นก็จะมาทำคลิปเหมือนเดิมเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปจัดอันดับคุกกี้กันดีกว่านะผมว่าจะมีคุกกี้ตัวไหนน่าปั้นบ้างกันใน patch นี้นะครับโอเค เรามาเริ่มกันที่ผลัดแรกน่าปั้นกันเหมือนเดิมนะผมอันดับหนึ่งนะผมใน patch นี้เนาะผมยกให้เป็นคุกกี้รสโครเบอรี่นะผมโครเบอรี่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน epic ที่ทำแต้มได้ดีที่สุดอีกตัวหนึ่งเลยนะใน patch ปัจจุบันนะผมในการเล่นเป็นผลัดแรกเนาะคือในการเล่น 3 ด่านเนี่ยทำแต้มได้ดีทั้ง 3 ด่านเลย อาจจะมีด่านมหกรรมกีฬาที่แต้มอาจจะดูไม่ได้โดดมากเมื่อเทียบกับเซตอื่น แต่ถ้าเป็นอีก 2 ด่านเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น epic อันดับหนึ่งเลยนะผมดังนั้นผมยกให้โคเบอรี่เนี่ยเป็นคุกกี้ที่น่าปั้นที่สุดแล้วใน patch นี้เพราะว่ามันเล่นง่ายแล้วก็ทำแต้มได้ดีนะครับอันดับ2นะผมยกให้เป็นคุกกี้รส Blue Slush เนาะก็ต้องยอมรับเลยว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ย Blue Slush ในการเล่นเป็นผลัดแรกค่อนข้างสู้เซต meta ใหม่ๆไม่ได้แล้วนะผมคือแต้มอะถามว่าแย่ไหมไม่แย่เลยนะทำแต้มได้ดีนะผมแต่ว่าแค่ในการเล่นเป็นผลัดแรกแต้มอาจจะน้อยกว่าพอสมควรแค่นั้นเองนะผมแต่มันก็ยังเป็นตัวที่เล่นง่ายเล่นได้ดี แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวผลัด 2 ที่ค่อนข้างเข้ามาฮอตฮิตมากเพราะว่าเซตที่เป็นเหลือขวดเลือดใหญ่1ขวดให้ผลัด2เนี่ยค่อนข้างมาแรงมากในปัจจุบันนะผมดังนั้น Blue Slush เนี่ยผมก็ยังมองว่าเป็นตัวที่น่าปั้นอยู่ดี แล้วก็มันค่อนข้างทำหน้าที่ได้หลากหลายนะผมก็เลยให้อยู่อันดับ 2 ไปเนาะอันดับ 3 นะผมยกให้เป็นคุกกี้รสพิซซ่าเนาะก็พิซซ่าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ใกล้เคียงกับโคเบอรี่นะในเรื่องของจังหวะนะผมแต่ว่าทำแต้มได้น้อยกว่าโคเบอรี่นะด้วยความที่สมบัติ combo โบนัสของมันอย่างชิปเนี่ยเป็นสมบัติเก่านะผมและใน patch เนี้ยมันไม่ได้มีสมบัติใหม่ buff มา combo กับตัวพิซซ่าเลยทำให้แต้มโดยรวมเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเซตของโคเบอรี่นะผมแต่ถือว่าเป็นตัวที่ทำแต้มได้ดีเล่นง่ายแล้วก็ค่อนข้างเล่นได้หลากหลายนะผมในปัจจุบันเนี่ยเอาไปเป็นตัวเล่น Breakout ด้วย ดังนั้นถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มที่จะปั้นมาใช้เหมือนกันนะครับ อันดับ3นะผมยกให้เป็นคุกกี้รสทีรามิสุเนาะทีรามิสุเนี่ยต้องพูดเลยว่าแต้มเนี่ยเอาจริงๆทำแต้มได้ค่อนข้างใกล้เคียงโคเบอรี่เนี่ยนะถ้าเทียบกันในเรื่องของเซตทำแต้มนะผมแต่ว่าทีรามิสุเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถเอาไปเล่นได้ทั้ง 3 ด่านนะผมมันเล่นได้แค่ 2 ด่านคือด่านมหกรรมกีฬากับด่านหุบเขาไอศกรีมของมนุษย์หิมะ ส่วนในด่านวิหารเยทูซ่าเนี่ยอันเนี้ยน้องด้วยความที่ระยะเกินนะผมทำให้ทำแต้มได้ค่อนข้างน้อยกว่าเซตอื่นเนาะทีรามิสุเนี่ยผมก็เลยให้อยู่อันดับ 3 ไปนะครับผมโอเคเรามาต่อกันที่อันดับ 4 นะผมยกให้เป็นคุกกี้รส s'more เนาะก็ s'more เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคุกกี้ epic ที่ในปัจจุบันค่อนข้างทำแต้มได้ดีมากนะผมติด top tier ทั้ง 3 ด่านเลยนะ แล้วก็เป็นตัว main ในการเล่น Breakout ด้วยนะผมแต่เหตุผลที่ผมให้อยู่อันดับ 4 เพราะว่าในการเล่นเซตทำแต้มของมันเนี่ยมันเป็นเซตทำแต้มที่ค่อนข้างเล่นยากนะผมและถ้าเล่นไม่ perfect เนี่ยแต้มมันจะค่อนข้างน้อยกว่าเซตอื่นพอสมควร ผมก็เลยให้อยู่อันดับ 4 ไปเนาะเพราะว่ามันมีโอกาสในการเล่นผิดพลาดค่อนข้างสูงนั่นเอง อันดับ 4 ร่วมเนาะผมยกให้เป็นคุกกี้รสคาโนลี่เนาะก็คาโนลี่เนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนสมอแทบจะทุกอย่างเลยทั้งจังหวะแล้วก็แต้มเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันมากเนาะคาโนลี่อาจจะวิ่งได้ไกลกว่านิดนึงแต่โดยรวมก็คือจังหวะในการเล่นเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะผมก็เลยให้คาโนลี่เนี่ยอยู่อันดับ 4 คู่กับสมอไปเนาะเพราะว่า 2 ตัวเนี่ยมันคล้ายกันมากจริงๆนะครับอันดับ 5 นะผมยกให้เป็นคุกกี้รส Butter Pretzel เนาะก็บัตเตอร์เนี่ยผมมองว่ายังเป็นตัวที่ค่อนข้างดีอยู่นะ เอาจริงๆบัตเตอร์เนี่ยผมอยากจะดันขึ้นไปให้มันเยอะกว่านี้นะ แต่ผมรู้สึกว่าไอตัว top บนๆที่อยู่ก่อนหน้าเนี่ยมันค่อนข้างทำแต้มได้ดีกว่านั่นเองนะผมบัตเตอร์มันก็เลยลงมาอยู่ที่ 5 นะครับ ตัวสุดท้ายนะผมยกให้เป็น Sugar Glass เนาะก็ให้อยู่อันดับ 5 ร่วมกันไปกับ Butter Pretzel เนาะคือ Sugar Glass เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าใน patch ปัจจุบันค่อนข้างกลับมาโดดเด่นขึ้นเยอะนะ ด้วยความที่ด่านเนี่ยค่อนข้าง support เยอะนะผมด่านทุกด่านเนี่ยตอนนี้ Sugar Glass เรียกได้ว่าสามารถวิ่งทำแต้มได้หมดเลย เพราะว่าระยะมันสามารถวิ่งต่อไปถึงขวดเลือดขวดที่ 4 ได้นั่นเองในทุกด่านเลยนะผมแล้วก็ในเซตทำแต้มปัจจุบันค่อนข้างทำแต้มได้ดีด้วยนะ ด้วยความที่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีผลัด2เซตใหม่มาอย่างเป็นผลัด2โคเบอรี่สำหรับจังหวะที่ไม่มีขวดเลือดค่อนข้างตอบโจทย์ในการเล่นเป็นผลัด2ให้กับ Sugar Glass มากนะผม Sugar Glass ปัจจุบันเนี่ยก็เลยแต้มโดดขึ้นมาอีก แล้วก็ตัวมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเป็น main ในการเล่น Breakout มากนะผมก็คือเป็นตัวที่ค่อนข้างหลากหลายแหละ มีข้อเสียคือแต้มอาจจะไม่สุดมากในการเล่นชิงถ้วยนะผมแต่อย่างที่บอกมันค่อนข้างเล่นได้หลากหลายจริงๆ ก็เลยให้อยู่top 5 ไปเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ Sugar Glass เนาะโอเคเรามาต่อกันที่ผลัด 2 หน้าปั้นกันนะผมโอเคเรามาอยู่กันที่อันดับ1นะผมก็ยังคงยืนยังคงกระพันเหมือนเดิมเนาะกับ Lobster นะผมเรียกได้ว่าไม่มีใครเข้ามาเบียดพี่แกในการเล่นเป็นผลัด 2 อันดับ1ได้จริงๆนะผมด้วยความที่มันเป็นตัวที่เล่นได้หลากหลายมากเล่นได้กับทุกจังหวะแต้มดีด้วยนะผมมีข้อเสียอย่างเดียวคือเล่นยาก นอกนั้นเนี่ยคือทุกอย่าง perfect หมดเลยนะผมดังนั้นผมก็เลยยกให้เป็นที่ 1 ไปเนาะสำหรับผลัด 2 หน้าปั้นนะครับผมอันดับ 2 ของผลัด 2 หน้าปั้นนะผมยกให้เป็นคุกกี้รส Blue Slush เนาะก็หลายคนจะงงว่า เอ๊ะ ปกติผมจะยก Blue Slush ไปอยู่ตรงอื่นถูกไหม แต่ต้องยอมรับเลยว่าใน meta ปัจจุบันผลัด 2 ที่เป็นจังหวะเก็บขวดเลือดใหญ่1ขวดมาแรงมากนะผมทั้งเซตโคเบอรี่ เซตหง เซตพิซซ่าเนี่ย Blue Slush ก็เลยค่อนข้างมาแรงมากๆใน meta นี้เนาะผมก็เลยให้ขึ้นมาเป็นอันดับ 2สำหรับผลัด 2 หน้าปั้นประจำ patch นี้นะผมอันดับ 2 ร่วมนะผมแม้ว่าใน meta นี้จะตกไปพอสมควรนะ แต่ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีกับคุกกี้รสมันฝรั่งนะผมมันฝรั่งเนี่ยจะอารมณ์คล้ายๆกับ Blue Slush แต่เป็นตัวที่เหมาะเล่นกับจังหวะเก็บขวดเลือดใหญ่2ขวด คือถ้าคิดอะไรไม่ออกแล้วเป็นจังหวะเก็บขวดเลือดใหญ่2ขวดเป็นจังหวะพื้นฐานอะไรเงี้ยก็คือสามารถหยิบมันฝรั่งมาเล่นได้เลยนะผมดังนั้นมันฝรั่งเนี่ยผมก็ยังมองว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะในการเล่นเป็นผลัด2ก็เลยให้อยู่ที่ 2 ไปนะครับเหมือนเดิมเนาะอันดับ3นะผมก็ยังมี 2 ตัวเนาะตัวแรกก็จะเป็นอกชุนนะผมก็ยังเหมือนเดิมนะสำหรับอกชุนคือเป็นตัวที่ค่อนข้างคล้ายมันฝรั่งนะผมแต่ว่าในเรื่องของระยะทางอะไรเงี้ยมันทำได้น้อยกว่านิดนึง มันก็เลยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในการเล่นกับทุกเซตนะผมก็เลยให้อยู่อันดับ 3 ไปเนาะอันดับ 3 ร่วมเนาะผมยกให้เป็นคุกกี้รสพาสเทลเมอแรงเนาะก็พาสเทลเนี่ยได้ว่าค่อนข้างทำหน้าที่ได้ใกล้เคียงกับอกชุนเลยนะผมอาจจะดีกว่าหรือน้อยกว่าแล้วแต่เซตแล้วแต่ด่านนะผมแต่โดยรวม 2 ตัวนี้มันค่อนข้างใกล้เคียงกันเนาะก็เลยให้อยู่ที่ 3 ไปเหมือนกันนะครับอันดับ 4 นะผมยกให้เป็นคุกกี้รสลองเดอชาเนาะก็ลองเดอชาเนี่ยถือว่าเป็นผัด 2 ที่จังหวะใกล้เคียงกับมันฝรั่งจังหวะใกล้เคียงกับอกชุนพาสเทลเนาะแต่ว่ามันค่อนข้างทำแต้มได้น้อยกว่าระยะมันก็สั้นกว่าตัวพวกนั้นเนาะแต่ด้วยความที่ใน patch ปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นในการเล่น Breakout เนี่ยค่อนข้าง main เหมือนเดิมเนาะดังนั้นก็เลยให้อยู่ติด top 4 ไปเนาะอันดับ 4 ร่วมเนาะผมยกให้เป็นคุกกี้รสไดโนดอกไม้น้ำก็เรียกได้ว่ากลับขึ้นมาจากหลุมแบบงงๆเนาะผมสำหรับไดโนดอกไม้น้ำเนาะด้วยความที่ใน patch ปัจจุบันเนี่ยมันมีสมบัติใหม่ล่าสุดมาอย่างฝนดาวตกแห่งความหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นสมบัติ legendary ใหม่นะผมหลายๆเซตที่ใช้เป็นไดโนดอกไม้น้ำผัด 2 เล่นคู่กับสมบัติดาวตกเนี่ยเรียกได้ว่าแต้มดีดขึ้นมาเยอะมากนะผมทำให้มันกลับเข้า meta เนาะแถมมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่น Breakout โหดด้วยนะผมแต่ด้วยความที่มันเป็นตัวที่ต้องเล่นกับเฉพาะเซตนะผมก็เลยให้อยู่อันดับ 4 ไปเนาะอันดับ 5 อันดับสุดท้ายนะผมยกให้เป็นแมจากวาเนาะก็แมจากวาเนี่ยเป็นตัวผัด 2 เก็บขวดเลือดใหญ่ 1 ขวดที่ปัจจุบันก็ยังถือว่าทำแต้มได้ดีนะแต่ด้วยความที่ Blue Slush เนี่ยใน patch ปัจจุบันค่อนข้างทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีกว่าเยอะเนาะทำให้แมจากวาเนี่ยตกกระแสไปพอสมควรนะแต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่เล่น Breakout ได้ดีนะผมก็เลยให้อยู่อันดับ 5 ไปเนาะโอเคทีนี้เรามาพูดถึงหัวข้อต่อไปนะผมก็คือคุกกี้ที่ความน่าปั้น drop หรืออาจจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าปั้นกันนะผมตัวที่มาใน patch นี้เลยนะกีโรสต็อกเลนเนาะสต็อกเลนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เอาจริงๆถามว่าถ้ามันมีด่านที่ให้มันทำแต้มได้ดีผมมองว่ามันอาจจะทำแต้มได้ดีนะแต่ข้อเสียมันเลยนะผมคือมันเป็นตัวที่ระยะค่อนข้างไกลมากจังหวะในการเล่นของมันเนี่ยคือเป็นจังหวะเก็บขวดเลือดใหญ่2ขวดนะผมซึ่งด้วยความที่พอมันเป็นจังหวะอย่างเงี้ยแล้วมันทำระยะได้ค่อนข้างเยอะมากๆเนี่ยมันทำให้มันไม่เหมาะเล่นในการเล่นชิงถ้วยเลยนะผมในการเล่นชิงถ้วยเนี่ยในปัจจุบันเรียกได้ว่าไม่มีด่านไหนที่สต็อกเลนสามารถทำแต้มได้ดีเลยทั้งในการเล่นเป็นผัด1แล้วก็ผัด2นะผมผัด2เนี่ยอาจจะมีเซตบ้างนิดหน่อยก็คือสามารถเล่นเป็นเซตที่ไม่มีขวดเลือดให้เก็บได้อะสามารถพอเล่นได้นะผมแต่โดยรวมเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างแพ้แล้วก็เสียเปรียบคุกกี้หลายๆตัวมากปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะได้เห็นสต็อกเลนในการเล่นตัวของ Breakout มากกว่านะผมดังนั้นผมเลยมองว่าสต็อกเลนเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่คุ้มค่าที่จะปั้นมาเลยใน patch นี้เนาะก็ในอนาคตไม่รู้ว่าจะมีด่านหรือมีเซตที่มา support ให้สต็อกเลนเนี่ยสามารถทำหน้าที่ได้ดีขึ้นหรือเปล่านะผมแต่ว่าโดยรวมณ patch ปัจจุบันตอนนี้คือน้องไม่ไหวนะผมอีกตัวหนึ่งที่ผมเคยพูดไปแล้วนะผมอย่างรถพลิกเนาะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางก็คือเล่นเป็นผัด2สายทำลายนะผมก็เลยเป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่เนาะสู้ไปปั้น lobster ไปปั้น blue slush ไปปั้นมันฝรั่งดีกว่านะครับโอเคทีนี้เรามาพูดถึงคุกกี้ legendary กันนะผมก็คุกกี้ legendary เนี่ยใน patch ปัจจุบันมีอยู่ 3 ตัวยืนพื้นเนาะก็จะมีหงน้ำตาลมีเจ้าทะเลลึกแล้วก็มีนักธนูนะผมขอตัดเจ้าทะเลลึกกับนักธนูไปก่อนเลยเพราะว่าตัวพวกนี้ทำแต้มได้ดีก็จริงแต่ว่าทั้ง2ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าโดยรวมเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเป็นรองไปละดังนั้นผมจะขอพูดถึงหงตัวเดียวนะผมหงเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดใน patch นี้เลยนะผมไม่ว่าจะเป็นในการเล่นชิงถ้วยทั้ง3ด่านในการเล่น Breakout ก็ค่อนข้างดีนะผมแต่ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ยคุกกี้ epic ค่อนข้างทำหน้าที่ได้ใกล้เคียงกับหงมาเยอะมากแล้วนะผมดังนั้นมีสิทธิ์สูงมากที่ภายใน patch 2 patch หน้าเนี่ยมันจะมี Legendary ใหม่อัปเดตมานะผมดังนั้นก็เตรียมตัวรับแรงกระแทกไว้นิดนึงเนาะถ้าใครจะปั้นหงนะตอนนี้เนาะหรือถ้าปั้นมาใกล้สุดแล้วก็ไปต่อก็ได้ แต่ถ้าปั้นมาแบบครึ่งๆกลางอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าเทไปก่อนเลย เตรียมเพชรเตรียมดองรอไว้สำหรับ Legendary ตัวหน้าดีกว่านะครับโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับสถานการณ์ของคุกกี้หน้าปั้นนะผมก็โดยรวมตัว 3 ตัวที่มาใหม่เนี่ย อย่างโคเบอรี่ทีรามิสุพิซซ่าค่อนข้างส่งผลกับ meta เยอะนะผมส่วนพวกตัวอื่นที่เคยติดอันดับ top แต่ผมให้ตกลงมาไม่ว่าจะเป็นครีมเคอร์แรนสาหร่ายไฮเดรนเยียไวโกสมะเฟือง จอมโจรวอลนัทอะไรพวกนี้ถามว่ามันยังพอใช้งานได้ไหมบางตัวมันก็ยังพอใช้งานได้ดีนะ แต่ผมมองว่าตัวใน top เนี่ยค่อนข้างทำหน้าที่ได้ดีกว่า แล้วก็ตอบโจทย์ได้หลากหลายกว่านะผมตัวพวกนี้ส่วนใหญ่เราจะได้เล่นใน Breakout มากกว่าเนาะอย่างไฮเดรนเยียตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้าง top ในการเล่นเบรกสวงสวรรค์แห่งดอกบัวมากนะผมส่วนวอลนัทหรือสาหร่ายแล้วก็ครีมเคอร์แรนอะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นตัว top ในการเล่น Breakout เหมือนเดิมนะผมโอเค ก็ประมาณนี้เนาะเรามาพูดกันถึงที่สัตว์เลี้ยงกันต่อนะผมก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยเหมือนเดิมเนาะก็คือปั้นคุกกี้ตัวไหนก็ปั้นสัตว์เลี้ยงคู่หูกับคุกกี้ตัวนั้นนะผมไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะโอเค ทีนี้เรามาพูดกันถึงสมบัติกันนะผมก็สมบัติเนี่ยเรียกได้ว่าใน patch นี้ค่อนข้างมีสมบัติใหม่มาค่อนข้างเยอะนะมีอะไรให้พูดถึงเยอะนะผมเดี๋ยวเราก็ค่อยๆไล่ไปตามหัวข้อกันละกันนะผมโอเคงั้นเรามาเริ่มกันที่สมบัติทำแต้มกันนะผมก็สมบัติทำแต้มเนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า โดยรวมแต้มเนี่ยมันไม่ได้หนีห่างกันเลยในแต่ละชิ้นนะผมแต่ว่าหลังๆเนี่ยเราจะใส่เพื่อเอา combo โบนัสมากกว่าเนาะสำหรับตัวนั้น ดังนั้นถ้าใครมีสมบัติชิ้นไหนเลเวลเยอะๆเนี่ยผมแนะนำว่าใช้สมบัติชิ้นนั้นได้เลยนะผมแต้มไม่ได้ต่างกันเนาะโอเคงั้นผมขอเรียงชื่อสมบัติทำแต้มที่ช่วงนี้ค่อนข้างใช้งานได้ดีนะผมก็จะมีกระดิ่งโกเบอรี่มันม่วงไฟลุก เข็มทิศสวงสวรรค์เข็มกลัดผีเสื้อเพื่อนซีสติกเกอร์ยันไล่วิญญาณ โคมส่องท่องราตรีบล็อกนุ่มนิ่ม3สีประมวลกฎหมายยักษ์ค้อนปอกวอลนัทกล้องแชะอเนกประสงค์แล้วก็อีกชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นไม้ตีไข่ครีมเยลลี่เนาะชิ้นพวกนี้ผมยังมองว่าใช้งานได้ดีมากๆอยู่ใน meta ปัจจุบัน ดังนั้นอย่างที่บอกใครมีชิ้นไหนเลเวลเยอะก็เลือกใช้ชิ้นนั้นก่อน แต่จะมีชิ้นที่จะโดดเด่นที่สุดก็จะเป็นเข็มทิศสวงสวรรค์ที่ช่วงนี้ผมแนะนำว่าควรมีแล้วก็ควรทำติดไว้จริงๆ เพราะว่านอกจากในการให้แต้มแล้วอ่ะมันมีความสามารถในการให้ซุปเปอร์แม่เหล็กด้วย ซึ่งมันทำให้ช่วยให้หลาย ๆ เซตเนี่ยทำแต้มได้ง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็แต้มไม่แกว่งด้วยเนาะผมก็เลยมองว่าเข็มทิศค่อนข้างดีมากๆเนาะส่วนชิ้นอื่นเนี่ยก็เลือกใช้เอาตามสถานการณ์ละกันนะครับโอเคงั้นเรามาต่อกันที่ประเภทที่2เนาะกับสมบัติ speed เนาะสมบัติ speed เนี่ยใน patch ปัจจุบันจะมีสมบัติใหม่อัพเข้ามาชิ้นหนึ่งก็คือโคมดาวจิ๋วหลังจากที่เพิ่ง buff มาเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างทำแต้มได้ดีมาก แล้วก็บวกกับมีเซตทำแต้มที่สามารถใช้ได้อย่างตัวของเซตทีรามิสุแล้วก็เซตโคเบอรี่ก็เพิ่ง buff มาด้วยเนาะทำให้สมบัติชิ้นนี้ค่อนข้างกลับมาโดดเด่นพอสมควรเลยนะ ส่วนสมบัติชิ้นอื่นไม่ว่าจะเป็นดาบ clover มันจูนกกองสายฟ้า หุ่นไล่กาหรือไหมพรมนุ่มนิ่มอะไรเงี้ยถามว่ายังใช้ได้ไหมยังใช้ได้นะผมเผื่อใครจะเล่นเซต full speed ล้วนนะผมก็สามารถใช้สมบัติพวกนี้ combo กันได้โอเคทีนี้เรามาพูดกันถึงสมบัติประเภทที่3นะผมที่ค่อนข้างมาแรงใน meta นี้เนาะก็จะมีสมบัติสายหมีนะผมก็ใน meta นี้สายหมีจะมีอยู่ 3 ชิ้นที่ค่อนข้างใช้งานได้ดีก็จะมีถั่ว Super Giant ตุ๊กตาผีหมีอ่อนโยนนะผมแล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นหมีน้ำแข็งเกล็ดหิมะเนาะหรือที่ผมชอบเรียกบิงซูหมีนั่นแหละทั้ง 3 ชิ้นเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างเข้าใน meta มากๆเนาะคือผีหมีกับตัวของถั่ว Super Giant หรือถั่วหมีเนี่ยมันเอาไว้ใช้ในด่านมหกรรมกีฬาค่อนข้างดีนะผมส่วนหมีน้ำแข็งหรือบิงซูเนี่ยเอาไว้เล่นด่านใหม่ไอ้ด่านเยติมนุษย์หิมะได้ค่อนข้างดีนะผมดังนั้น 3 ชิ้นเนี้ยค่อนข้างใช้งานได้ดีเนาะใน patch นี้แล้วส่วนชิ้นอื่นเนี่ยอาจจะไว้เน้นเล่นใน Breakout มากกว่านะผมก็เลยไม่ขอพูดถึงเนาะโอเคเรามาพูดกันถึงสมบัติประเภทต่อไปก็คือสมบัติสายเยลลี่นะผมโดยสมบัติสายเยลลี่เนี่ยในปัจจุบันจะมีอยู่ 2 ชิ้นนะที่ค่อนข้างฮอตฮิตใน meta นะผมก็จะมีฝนดาวตกแห่งความหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุดกับลูกโป่ง Candy Apple นะผมสองชิ้นนี้ค่อนข้างมาแรงใน meta แล้วก็ทำให้เซตหลาย ๆ เซตที่เคยเล่นไม่ได้เนี่ยกลับเข้า meta ไม่ว่าจะเป็นเซตของไฮเดนเยียที่เคย drop ไปก็กลับมาเซตของที่ผัด2ไดโนดอกไม้น้ำก็กลับเข้า meta เพราะสมบัติ 2 ชิ้นนี้นะส่วนอีกเซตหนึ่งที่ตอนนี้ยัง meta อยู่แล้วก็ยิ่งทำให้เก่งขึ้นไปอีกก็คือเซตของหงนะ ดังนั้นถ้าใครมีพวกคุกกี้สายผลิตเยลลี่หรือจะเล่นสายเซตผลิตเยลลี่อะไรเงี้ยสมบัติ 2 ชิ้นนี้ค่อนข้างดีนะครับโอเคเรามาต่อกันที่หัวข้อต่อไปก็คือสมบัติ Legendary นะผมสมบัติ Legendary เนี่ยในปัจจุบันมีอยู่ 4 ชิ้น ก็คือมีชิ้นใหม่เพิ่งอัปเดตเข้ามาอย่างฝนดาวตกแห่งความหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะผมฝนดาวตกเนี่ยมันเป็นสมบัติ Legendary ที่ผมพูดเลยว่าทำแต้มได้ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วถ้ามาเล่นกับถูกเซตนะผมคือแต้มเนี่ยค่อนข้างห่างกับตะเกียงห่างกับหยดเพลิงห่างกับเมล็ดชีวิตบริสุทธิ์ค่อนข้างเยอะเลยนะผมคือถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยตะเกียงหยดเพลิงแล้วก็เมล็ดชีวิตเนี่ยแต้มมันจะใกล้ๆกันอาจจะเหมาะเล่นกับบางเซตบ้างห่างกันล้าน2ล้านอะไรเงี้ยก็คือห่างกันไม่เยอะนะผมแต่พอฝนดาวตกมาเนี่ยเรียกได้ว่าฝนดาวตกค่อนข้างโดดจาก 3 ชิ้นมาพอสมควร แต่ฝนดาวตกเนี่ยมีข้อเสียคือมันเป็นสมบัติที่เฉพาะทางมากนะมันต้องเล่นกับเซตเฉพาะเท่านั้นมันถึงจะทำแต้มได้ดี ดังนั้นมันเลยเป็นชิ้นที่ค่อนข้างเหมาะกับคนที่มีเซตทำแต้มในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แล้วต้องการปั้นสมบัติดีๆมาใช้อะไรเงี้ย ฝนดาวตกจะดีนะผมแต่ถ้าเป็นคนที่จะหาสมบัติที่สามารถใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ ผมมองว่าตะเกียงยังตอบโจทย์มากกว่านะผมดังนั้นถ้าถามว่าชิ้นไหนน่าปั้นสุด ผมจะยกให้เป็นตะเกียงเหมือนเดิม เพราะว่าตะเกียงมันสามารถเล่นได้หลากหลายกว่า แต่ถ้าคนที่มีเซตทำแต้มสายผลิตเยลลี่ อย่างเช่นมีเซตหงอยู่แล้ว มีเซตไฮเดรนเยีย มีเซตไดโนดอกไม้น้ำหรือจะเอาปั้นมาเล่น Breakout อะไรเงี้ย ผมมองว่าฝนดาวตกแห่งความหวังเนี่ยค่อนข้างดีนะผมก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ละกันนะผมว่าจะเลือกปั้นชิ้นไหนมาใช้เนาะให้ดูที่คุกกี้แล้วก็เซตทำแต้มของตัวเองเป็นหลักละกันว่าต้องการชิ้นไหนมากกว่ากันนะผมถ้าต้องการชิ้นที่ boost แต้มเน้นเซตเล่นกับสายเยลลี่ boost แต้มเยอะๆฝนดาวตกจะดีกว่า แต่ถ้าจะเอามาเล่นกับเซตทั่วไปอะไรเงี้ยอะตะเกียงจะดีกว่านะผมส่วนหยดเพลิงกับเมล็ดชีวิตเนี่ยมันจะ drop ลงมาและแต้มจะสู้อีก 2 ชิ้นไม่ได้นั่นเองนะครับโอเคทีนี้เรามาพูดถึงสมบัติที่ควรมีติด ID ไว้นะผมก็จะมองไว้ 3 ชิ้นเนาะก็จะมีเครื่องยนต์ลายแทงสมบัติสุด perfect นะผมแล้วก็ไข่คืนชีพสีแดงเนาะ3ชิ้นนี้ควรมีติด ID ไว้เพราะว่า เริ่มกันที่เครื่องยนต์นะผมคือมันเป็นสมบัติที่มีความสามารถในการบวก speed 10%มันทำให้หลาย ๆ เซตที่ปกติไปไม่ถึงขวดเลือดอะไรเงี้ยสามารถไปถึงขวดเลือดได้มันต่อระยะได้ค่อนข้างเยอะเนาะก็เลยยังค่อนข้างดีอยู่เนาะแถมเพิ่ง buff มาไม่นานด้วยก็ทำแต้มได้ดีขึ้นนะผมชิ้นต่อมาก็จะเป็นลายแห่งนะผมลายแห่งเนี่ยมีเป็นชิ้นที่มีความสามารถหลากหลายนะ ให้แต้มได้ ให้ระยะได้ให้เลือดได้ แต่มันจะเป็นชิ้นเป็ดที่ไม่สุดสักทางนะผมแต่มันก็เป็นชิ้นที่สามารถช่วยให้หลาย ๆ เซตเนี่ยทำแต้มได้ดีขึ้นเหมือนกัน ผมก็เลยมองว่ายังดีอยู่ในปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะผมแต่ถ้าทำติดไว้ก็ดีเหมือนกันเนาะชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นไข่คืนชีพสีแดงนะผมไข่คืนชีพสีแดงเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างเล่นได้ดีกับหลาย ๆ เซตใน meta ปัจจุบัน ในการเล่นชิงถ้วยอาจจะไม่ได้โหดมาก เพราะว่ามันหักแต้ม แต่ถ้าเป็นในการเล่น Breakout ที่ช่วยต่อเติมจังหวะอะไรเงี้ยค่อนข้าง meta นะผมก็เลยมองว่าควรทำติด ID ไว้เนาะโอเคก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับ patch นี้ปั้นอะไรดีเนาะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจัดเต็มนะรอบนี้เพราะว่าด้วยความที่ patch ก่อนผมไม่ได้พูดข้อมูลไว้ผมทำไปแค่เป็นตาราง tier list นะผมรอบนี้ก็ทำมาเป็นคลิปเรียบร้อย แต่ว่าเดี๋ยวก็จะทำเป็นตาราง tier list มาเหมือนเดิมนะผมโอเคก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถ comment ไว้ได้เนาะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย